สวัสดีครับ นี่คือคลิป battle ของผมคลิปที่2ครับ เป็น Happiness อีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากให้ทุกคนดูนะครับ เป็นที่สู้ค่อนข้าง ทรมานพอสมควรเพราะเจอตัวโหดๆในทีนี้ เช่นไอเกงก้าบันจีรัสแล้วก็ไอมังกรตัวนี้ชื่อญี่ปุ่นอะไรไม่แน่ใจครับ ชื่ออังกฤษก็จำไม่ได้ครับ จำไม่ได้สักชื่อแล้วก็นกของภาคนี้ครับ นกเป็นธาตุไฟบินครับ ของผมก็ทีมเดิมเปลี่ยนแค่ จากน้องหมากลายเป็นน้องหมาตุ๊ดครับอีกตัวหนึ่งแม่ครับ จะเป็นคลิปนี้เป็นไงติดตามชมเลยครับ เพลงก่อนแป๊บ เปลี่ยนเพลงครับเปลี่ยนเพลง มาแล้วครับ คนนี้รู้สึกคนนี้จะมาจาก เม็กซิโกนะครับคนนี้ เราอยากส่งบากิรัสกับนกไฟมาก่อนนะครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย ผมก็เหมือนเดิมครับสตาร์ทด้วย2ตัวนี้ครับ เบตตี้บากิรัสทำงานครับ นกใช้ Flame Charge ใส่หินครับ ชนะธาตุครับไม่เข้าครับ ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกัน บากิรัส Stone Edge ครับแต่ไม่เข้าแต่ไม่โดนครับมิด แล้วก็ผมก็ Charge Beam ใส่นก แรงพอสมควรครับแต่เน้นหลักก็คือเหมือนเดิมครับเก็บ Special Attack ต่อไปครับ combo ครับ Guard Spin เนื่องจากไอ้เจ้าตัวนี้เป็นธาตุหิน Fairy และมี base Defense กับ base Special Defense 100อย่างละ150ครับแต่ค่าอื่นแค่50เท่านั้น ทั้งช้าทั้งตีเบาครับ แต่เน้นเอา Guard Spin คู่กับ Happiness ครับเพื่อความถึก ต้องใช้ Steel Wind ครับ Steel Wind ใส่ก้อนหินของเราครับไม่ตายครับ Earthquake ครับ จากสังเกตเลือด Happiness นะครับ เข้าแค่นี้ครับ Earthquake นะครับพลังแห่ง Guard Spin ครับพลังแห่ง combo ของคู่นี้ นะครับ Charge Beam ครับแรงขึ้นมาอีกหน่อยครับเพิ่ม Special Attack อีกหนึ่งระดับครับ ตอนนี้ผมระแวงสุดคือบันกิรัสครับ ผมคิดว่าเขาต้องเก็บแน่เลยครั้งแรก แต่เขาก็ยังยืนต่อไปครับ ช่วงนี้ค่อนข้างปวดแขนครับขาตั้งมันตั้งไม่ได้ครับ <laughs> ต่อไปครับ ส่งน้องหมาตุ๊ดของผมมาครับ แล้วก็ Protect ก่อนเลย เพื่อดูว่าเขาจะทำอะไรเราครับ นกไฟใช้ ไฟครับ บันกิรัส Surf ครับแม่ โชคดีครับที่ใช้ Protect แค่นั้นน้องหมาผมก็คงลงไปกองแล้วครับ บันกิรัสดูแล้วหน้าตาเขาน่าจะตีแรงมากตัวนี้ โดนผลจากพายุทรายครับ แต่นกไม่โดนครับแม่ ไฟมาแล้วครับ ครึ่งหลอดครับ เจ็บเหมือนกันนะครับโดนแต่โดน Rocky Helmet ตายครับ โชคดีที่ติด Rocky Helmet ได้ครับ ต่อไปก็ Burn ครับ ใช้ท่านี้ทำให้ศัตรูติด burn ครับ พลังโจมตีลดลงแล้วก็เลือดลดทุก turn ครับ ครับเรียกว่ากัดปักตีนถีบครับ Charge Beam ครับ ไม่เข้า แต่เน้นเพิ่ม Special Attack ครับ เนี่ยผมกะไว้เขาคงเปลี่ยนบังกิรัสออกแน่นอนครับ แต่ปรากฏคือ เขาไม่เปลี่ยนครับ นะครับ273แล้วครับเลือด ต่อไปเขาเลือกมาครับ เกงก้าครับ ผมโคตรระแวงอีตัวนี้เลยครับ เลย protect ไว้ก่อน แล้วเขาก็ Thunderbolt ใส่ครับ ผมก็ตัดใจ Light Screen เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดน Shadow Ball ได้ครับ ก็จัดการครับรอด โอ้ ไม่เข้าอะไรครับ พายุทรายหมดแล้วครับ ซึ่งเขาก็ไม่เก็บบันกิรัสเข้าไปครับ ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เกก้าฮะ ว่าเกงก้าเขาพลาดตรงที่ไม่ยอมแปลงเมกาก่อนฮะ น้องหมาตัวผมตายแล้วครับ บ๊ายบายชิบาว่าจัง กลับไปนอนในบอลเถิดลูกเอ๋ย ลูกรักผมเลยนะนั่น อยากได้ตัวเมียแต่ได้ตัวผู้น้ำตาจะไหล ฟักไข่แทบตาย นะครับ ครบ3ครั้งครับ ต่อไปเขาก็ติดมือครับตามสเต็ป แต่แฮปปี้นัทผมถึกครับ แล้วโอเวอร์ครับติด burn ครับ เผาไปตัวสุดท้ายครับผมเอามา แน่นอนครับ บางนาครับ แล้วขอจัดการแปลงเป็นเมกาบางนาทันทีครับ ชื่อเล่นจริงๆมันคือบางนาครับ แต่เข้าในโหมดฟรีแล้วมันจะกลายเป็นชื่อเดิมของ Pokemon ครับ แม่ไม่ฮาเลย เมกาบางนาครับ Thunderbolt อีกแล้วครับ จักรจีครับ ปลูกพืชครับ กาฝากก่อนเลย Charge Beam ครับ แต่วืดเก่งกล้าผิวมากครับ ยอมรับเลย Earthquake ครับ Levitate ครับ เก่งกล้าไม่โดน Earthquake ครับ ซึ่งสองตัวนี้ผมเล่นสาย defense ทั้งคู่ครับ เอาความเพื่อชนและก่อกวนอย่างเดียวครับ ไม่มี damage เลย ดูดเลือดครับ แต่ไม่รีบครับ เน้นเกมยืด เพื่อเปิดให้ศัตรูล้า ตอนอัดวิดีโอก็ล้าครับ ปวดแขนแล้วเนี่ย โอเคฮะ ใส่พริก ใส่พริก ไม่เข้าครับ Energy Ball อัดไปที่บันกีฬาครับ ส่งกลับบอลครับ มากิรัตร้องอย่าง ไม่หาแล้วก็กลับบอลเลยครับ Charge Beam ที่เกงก้าครับโดนครับ ไม่ตายครับ ต่อไป โอเคต่อไปฝั่งตรงข้ามส่ง มังกร ฮอสซิลัสหรืออะไรครับชื่อภาษาอังกฤษ สะกดไม่ถูก แล้วเขาก็เพิ่งจะแปลงเป็นเมกาเกงก้าตอนเลือดจะหมดครับไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพื่ออะไร แล้วเขาใช้ดัสซี่โกเลม ผมกะใช้บุตรเขาใช้บูชายันนั้นตรงตัวผมไปลงสวรรค์ไปสวรรค์ตัวหนึ่งครับ ไม่ตายครับโดนใช้ท่าอะไรครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะโทษทีครับแล้วผมก็จัดการ Sleep Power ใส่มังกรที่น่ารักของเขาครับ แล้วเขาก็เข้าสู่ช่วงแห่งนิทราตลอดกาล Charge Beam ใส่เกงก้าอีกทีครับเก็บ Special Attack เพิ่มอีกหนึ่งระดับครับ เกงก้าไปแล้วครับ ยัง ไม่ over ครับ Light Screen หมดครับ ยังคงหลับอยู่ครับ Leaf Seed ครับแต่วืดครับต่อไปครับแฮปปี้นัทผม Ice Beam ครับดูความแรงของ Ice Beam ครับฟืด นัดเดียวครับ one hit KO อย่าประมาทแฮปปี้นัทครับ อย่าคิดว่าพลังโจมตีเบาแล้วมันจะทำได้ไม่ตลอดครับจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ